วันนี้นะครับเราได้มาเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่เราจะได้มาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
น้องเสื้อน้ำเงินเดี๋ยวเป็นตัวแทนพูดหน่อยสิ ดอ
ซึ่งวันนี้เราจะมา
อ๋อ ตลับใช่ไหมครับ
ถามความรู้สึกของท่าน
เป็นตลับ
แล้วก็ให้ท่านสะท้อนเกี่ยวกับ
กูต้าใช่ไหม
บทบาทหน้าที่ของเภสัชกรต่อสังคมไทยต่อชุมชนนะครับ
นะครับเป็นตลับเป็นองค์ประกอบเป็นแพ็คใช่ไหมครับเป็นครีมเนาะ
วันนี้ ต้องขอขอบพระคุณไว้ก่อนนะครับ
นะฮะจริงๆโรสเนี่ย
ก่อนที่จะได้พูดคุยกับท่านนะครับ สวัสดีครับท่านผอสวัสดีอีกรอบนะครับ
ถ้าเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ ทางฟาร์มาคาเฟ่นะครับ
วันนี้นะครับท่านผอครับท่านผอครับขออนุญาตสอบถามนะครับ
หรือว่าทาง
ในฐานะที่ท่านผอเนี่ยดำรงตำแหน่งทางการงานแล้วก็
สายเภสัชกรรมการผลิตพวกนี้นะครับเขาจะบอกว่าเป็นครีมยีโร
เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งด้วยเหมือนกัน แล้วก็ดูบทบาทเกี่ยวกับภาพรวมของ
นะครับ
ระบบสุขภาพอยู่นะครับ
เป็นครีมยีโรนะครับเขาจะผสมสารหลายตัว
คิดยังไงเกี่ยวกับ บทบาทเภสัชกรในปัจจุบันครับ
นะครับ หอมไหมโดสหอมไหมฮะ
คิดว่าเขามีบทบาทสำคัญยังไงครับตรงนี้เป็นบทบาทของเภสัชตรงนี้ครับ
มีกลิ่นไหมครับ มีกลิ่นเปรี้ยวมีกลิ่นอะไรไหม
ครับ สำหรับบทบาทของเภสัชที่เรา
ครับที่เธอที่ตะทร
เป็นกลิ่นผลไม้ใช่ไหมครับ
มอง อยู่กันตอนนี้ก็คือว่า
นี่ยังไง
บทบาทเราจะ เห็นทั่วไปคือบทบาทใน
ติดตัวมาด้วยป่ะขอหน่อย
สามบทบาท ก็คือ1บทบาทในวิชาชีพที่ประกอบวิชาชีพในโรงพยาบาล
ครับ
ซึ่ง
นะครับในกลุ่มเครื่องสำอางก็จะมีหลายตัวนะครับอย่างเช่นพวกปลอดแอมโมเนียนะครับ
ควบคุมคุณภาพของการยาของมาตรฐานของยาในระบบโรงพยาบาลการจ่ายยา
สารที่ปนเปื้อนเข้ามาพวกนี้ช่วยทำให้ผิวขาวนะครับ
การควบคุมยาต่างๆในโรงพยาบาล
สารซิลิคอนก็สามารถเจอปนเปื้อนได้เช่นกันนะครับสารฟอกทำให้หน้าขาวนะครับ
นะครับส่วนที่ 2ก็คือการ
ต่างๆนะครับ
เป็น บทบาทของเภสัชกรที่รับผิดชอบในสังคมที่ออกนอกรั้วโรงพยาบาล
จริงๆมีหลายตัวที่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าตัวที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาจะปนเปื้อนมาด้วยทำให้มันขาวเร็วมากขึ้นนะครับ
ซึ่งบทบาทนี้เนี่ยที่ผ่านมาของเราของเภสัชของเราก็ทำได้ดีมากขึ้นโดยเฉพาะงานด้านคุ้มครองผู้บริโภคการส่งเสริมการใช้ยาที่ถูกวิธี
ต่อไปก็จะพูดถึงในเรื่องของยาโฆษณานะครับ
นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่พึงจะมีอย่างยิ่ง
ที่บ้านมีปู่ย่าตายายเราใช้ตัวนี้อยู่ไหมครับสีแบบนี้ฮะขวดสีเขียว
โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยที่ สื่อต่างๆข้อมูลต่างๆสามารถเข้าถึงชาวบ้านได้เร็ว
ผมไม่ได้กล่าวหรือว่าบอกยี่ห้อนะครับ
แล้วก็เราถ้าเกิดเราเล่นโดยบทบาทเดิมที่เราทำอยู่เนี่ย
ทางศรีสะเกษเนี่ยเจอว่าผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาในวิทยุชุมชนนะครับยี่ห้อนึงนะครับหลังใช้ไป 1ขวดนะครับกินหมดไปประมาณ 1เดือนเนี่ยก่อให้เกิดตับอักเสบ
ผมว่าเราสู้ กับ สื่อที่เป็นอยู่เนี่ย ได้ยาก นะครับแล้วก็การเข้าถึงของสื่อเนี่ยมันเร็ว
นะครับ ไม่ใช่โรคตับอักเสบจากไวรัสนะครับตับอักเสบจากการใช้สมุนไพรนะครับที่มีฤทธิ์เป็นยาเย็น
นะครับ ไม่ว่าสื่อทางวิทยุชุมชนสื่อทางอินเทอร์เน็ตสื่อของการพูดเล่าต่อสื่อของการ
นะครับ หลายตัวที่มีฤทธิ์เป็นยาเย็นนะครับอย่างเช่น
ธุรกิจขายตรงต่างๆซึ่งพวกนี้ไปได้เร็วและเราตั้งรับอยู่กับที่แค่จัดบอร์ดจัดนิทรรศการให้ความรู้อยู่
ฟ้าทะลายโจรนะครับหรือว่าพวกกลุ่มพลูคาวนะครับ เขาจะโฆษณาเป็น
กับที่เนี่ยอาจจะไม่ทันสำหรับการที่จะเข้าถึงเข้า
ยี่ห้อคล้ายๆตัวพลูคาวนี่แหละแต่เขาไม่ใช่ว่าพลูคาวนะครับเขาบอกว่า
ไป ให้ความรู้แก่ชาวบ้าน
สามารถรักษาโรค
นะครับซึ่ง
ได้หลายชนิดนะครับแล้วก็เป็นตัวต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับในการรักษาโรคมะเร็งนะครับ
ผมว่าตอนนี้เราทำได้ดี เลย ตัวอย่างวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ดีผมอยากให้กิจกรรมลักษณะนี้ไปกระจายไปทุกอำเภอ
มีหลายตัวที่มีปัญหานะครับอย่างเช่น
แล้วก็ไปทุกชุมชนที่จะมีโอกาสที่จะเป็นแหล่งรวมของชุมชนอย่างเช่นงานตลาดนัดงานอะไร
ยาตัวนี้นะครับขวดใสๆแบบนี้เคยเห็นไหมครับ
อาจจะจัดงานอีเวนท์ ที่เป็นคนรู้เรียบรับรู้เขาได้หลากหลายแล้วก็เห็นตัวอย่างจริงๆอาจจะขึ้นรถป้ายโฆษณา
ที่อยู่ในบ้าน ผมไม่เอ่ยยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ บอกว่าเป็นยาสมุนไพรก็จริงนะครับแต่ว่าปนเปื้อนยานะครับในกลุ่ม
เหมือนกับให้ เขาเห็นน่ะแล้วก็ไปได้ไกล แล้วก็คือเราก
ยาช่วยเจริญอาหารนะครับ เช่นไซโปรเฮปตาดีนนะครับ
ิจกรรมเรา ให้เหมือนกับ
แอบอ้างหรืออวดอ้างว่าสามารถทำให้ท่านเจริญอาหารหรือว่ารักษาโรคนั้นโรคนี้ได้จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
ที่ ระดับเดียวกับที่สื่อต่างๆที่เราทำน่ะ มันสะท้อนกระทบกับสังคมเราก็แก้ข่าวช่วยชุมชน
ปนเปื้อนปลอมปนเข้ามานะครับ
ให้
ยาเปิดดงนะครับ
ระดับที่เพียงพอ
ระบาดอยู่ในอีสานตอนใต้นะครับอีสานตอนกลางอีสานตอนเหนือนะครับโดย
กับการที่เขาทำการสื่อสารโฆษณามาหาเรา
ต้นแบบหรือรูปแบบเนี่ยขวดน้ำเนี่ย
ครับ ซึ่งนี่คือเป็นบทบาทที่2 ที่เป็นบทบาทในด้านของ
สมัยก่อนเนี่ยมาจาก ทาง
บทบาทของเภสัชนอกจาก
ขอนแก่นนะครับทาง
โรงพยาบาล
อำเภอโนนสง่า
นะครับอีกบทบาททั่วไปคือบทบาทของความเป็นผู้รับผิดชอบต่อประชาชนต่อสังคมซึ่งเป็นบทบาททั่วไปของการที่เป็นประชาชน
นะครับ ที่จะมี งูนะฮะ มีอับดุล นะครับรู้จักอับดุลไหมฮะ อับดุลเอ้ย
คนไทยคนในคนหนึ่งที่มีต่อสังคม ซึ่งพวกนี้ผม
<laughs> บ้านน <laughs> เป็นหยัง
ทุกคนที่เป็นคนในสังคมคนไทยทุกคนก็ต้องตระหนักในบทบาทนี้อยู่แล้วซึ่ง
บ้านเฮาอย่าง ปลายฮี
ผมเชื่อว่า
ภาษาไทยอย่างปลายฮี
ถ้าเกิดเราเองเนี่ยได้ทำงานโดยคำนึงถึงประโยชน์ของผู้รับบริการของคนไข้
ไอ้บ้านเฮาเป็นหยังเวลาหมองูเข้ามานะหมองูหมอลิง
เป็นหลักโดยยึดถือ
หรือว่า
พระราชดำรัสของพระราชบิดา
ที่เขาเป็นเล่ๆเข้ามานะครับ
ก็คือให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นที่หนึ่งนะ
ที่มีเปิด กล่องงูทีละหีบทีละหีบนะครับสุดท้ายก็มาขายยานะครับ
แล้ว อะไรต่างๆมันก็จะดีตามมารวมทั้งต่อพวกเราด้วยซึ่งตอนนี้นะครับ
บ้านเขาเป็นอย่าง ดังๆนะพี่
ผมเชื่อว่า100 ปีของสภาเภสัชนะครับ
เล่นกลนะครับเล่นกล
เราคงได้มีเห็น
นะครับภาษาไทยเรียกปลาหีนะครับเอาจริงเลยนะครับถามอะไรตอบได้
บทบาทหลายๆอย่างที่ ดีขึ้นที่มีอยู่แล้ว และอีกหลายบทบาทที่
นะฮะ
ปรับให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันและต่อการตอบสนอง
น้องๆนักเรียน งงนะฮะไม่เคยไปดูนะครับ สมัยที่นะครับ ก็ไปดูบ่อยๆนะครับสุดท้ายก็มาขายยานะครับไม่มีอะไรนะฮะก็หลอกขายสเตียรอยด์ไปนะครับ
ความต้องการหรือปัญหาที่มีเกิดขึ้นในสังคมไทยครับ
ขอบคุณท่าน
ความเชื่อของอีสานเรานี่ก็แปลกนะครับ
ผู้อำนวยการนะครับอีกสักคำถามนะครับพอดี ท่านได้กล่าวถึงเรื่องของให้เท่าทันโลกทัศน์ที่กำลังจะหมุนไปเนี่ยโดยเฉพาะโลกเทคโนโลยีนะครับอยากจะ
สงสัยว่าหมอตามโรงพยาบาลเนี่ย รักษาเบาหวานความดันโรคเรื้อรังเนี่ย จะให้ยาฟรีมานะครับ เราก็เลยไม่ชอบ
ขอคำเสนอแนะ
เขาบอกมา
นิดนึงกับท่านผู้อำนวยการช่วยเสนอว่า
ก็เลยมาสื่อยากับลิงนะครับมาสื่อยากับงูนะครับ
ถ้าในฐานะที่ ท่านผู้อำนวยการเนี่ยนะครับมองเห็นภาพอย่างนี้แล้วเนี่ยคือในอนาคตเนี่ยอยากจะให้เภสัชกรหรือบทบาทวิชาชีพนี้เนี่ย
กินแล้วเจริญอาหารนะครับกินแล้วหายปวดหายเมื่อยนะครับรักษาโรคได้ทุกชนิดก็เชื่อเขานะครับ
เพิ่มบทบาทอะไรเข้ามาอีกอยากจะเห็นเภสัชของคนไทยเราเนี่ย
แล้วหายจริงไหมครับ ตามที่เขาว่า
มีบทบาทอะไรเพิ่มเข้ามาอีกหรือว่าอยากจะให้เป็นยังไงอยากให้เกิดยังไงบ้างช่วยเสนอแนะตรงนี้หน่อยครับ
ฮะ ว่าหาย หายไปจากโลกนะฮะ
ก็หนึ่งก็คือ
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มผลไม้นะครับ
การดูแลในเชิงวิชาชีพ นะครับในมาตรฐานวิชาชีพเราเองการดูแล
ลักษณะขวดจะเป็นแบบนี้นะครับผมไม่เอ่ยยี่ห้อนะครับ
คุณภาพของเพื่อนร่วมวิชาชีพนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการดูแลการคุ้มครองประชาชนการให้ความรู้เท่ารู้ทัน
ขวดละ 300 กว่าบาท กินเป็นลังๆนะครับรักษาโรคนั้นโรคนี้ได้ ใครเคยซื้อใช้ครับ
นะครับ แก่ประชาชนนะครับอย่างเช่นสื่อต่างๆที่มาระดับไหนเราก็อาจต้องไป
ขวดแบบนี้ นะฮะหลายยี่ห้อนะครับที
ให้ถึงในระดับนั้น อย่างเช่นว่าสื่อเข้ามาทางอินเทอร์เน็ต
่เราซื้อใช้แล้วก็
เราก็น่าจะมีช่องทางที่
คืออีสานเราตังก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วครับแล้วก็ไปหลงเชื่อโฆษณาพวกนี้นะครับเขาบอกว่ารักษาโรคนั้นโรคนี้หายได้แต่ว่าก็ไม่ได้หายนะครับแล้วก็สูญเสียรายได้สูญเสียเงินนะครับเป็นจำนวนมากนะครั่บ
จะ ให้ความรู้กลับคืนทางอินเทอร์เน็ต หรือสื่อทางวิทยุชุมชน นะครับ เป็นไปได้ไหมที่เราจะให้ความรู้ในระดับที เป็นเหมือนกับวิทยุชุมชนกลับไปหรือว่าถ้าเกิดว่าใช้ในช่องทางของกฎหมายก็คือ
โดยที่เราหลงเชื่อโฆษณานะครับ หลายๆบริษัทหลายๆยี่ห้อเนี่ย
เรื่องของการ
เปิดเป็นวิทยุนะครับชุมชนนะครับ
ถ้าเกิดคุณทำตามผิดกฎหมายทำผิดระเบียบของ
แล้วก็ย้ายที่ไปเรื่อยๆนะครับ
กฎหมายของอย. ของกสทช. ก็
ไม่มีคนเฝ้านะครับแต่ว่า
จัดการเลยตามกฎหมายได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกช่องทาง
วิทยุพวกนี้ก็จะเปิดไปตลอด 24 ชั่วโมง
ส่วน กิจกรรม
เปิดเพลงบ้างไม่เปิดเพลงบ้างเปิดสปอตโฆษณาบ้างนะครับ
อื่นๆก็คือว่าในกรณีที่ มีธุรกิจต่างๆที่มัน
แล้วก็ให้ชาวบ้านมาพูดว่าจากจังหวัดนั้นจากจังหวัดนี้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าเขาว่า
ก่อเกิดหรือว่ามีสุ่มเสี่ยง ที่จะ ชวนเชื่อให้กับ ประชาชนผู้มารับบริการ
เขาว่านี่คือไผ่นะครับ
เราอาจจะต้องมีกิจกรรมที่เฝ้าระวัง
เขานั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้
เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งผมว่าเชื่อว่าเภสัชกรเราก็มีความรู้มีประสบการณ์ที่จะ
อาจจะไม่มีตัวตนจริง ๆหรือว่าอาจจะตายไปแล้วก็ได้หรือว่าเสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะครับเขาก็แอบอ้างได้เพราะเขาเป็นเทปนะครับ
ทำงานจัดการด้านนี้อยู่ นะครับผมก็คาดว่า ถ้าเกิดเรามี action
ที่มาเปิดหมุนนะครับตลอดนะครับ
ต่างๆที่ดีๆเนี่ยนะครับ ผมว่าชาวบ้านก็จะได้รับ ข้อมูลได้รับความรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตัว
อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจะต้องคุยกันก็คือเรื่อง
ได้ถูกต้องนะครับและก็เหมาะสมกับ
กาแฟ นะครับ ทั้งที่โฆษณา เคเบิลทีวี
สภาพกับ
วิทยุชุมชนนะครับเพื่อนบ้านร้านชำนะครับ
ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นและก็สิ่งคุกคามที่ จะเข้ามา ในตัวเขาครับ
ครับ ก้าวทันก้าวไกลให้ทันโลกยุคสมัยใหม่พร้อมกับเภสัชกรคู่ไทยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากนะครับที่ให้
กาแฟกล่องสีแดงๆนะครับ เบอร์ 26เบอร์ 16 เบอร์อะไรต่างๆนานาเบอร์ 21ใช่ไหมครับ จริงๆกาแฟพวกนี้นะครับ
ความรู้และก็ให้แง่คิดกับพวกเรานะครับหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งสะท้อนให้เกิดการพัฒนาแต่
ผสมคาเฟอีน นะครับผสม ผงกาแฟนะครับครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลนะครับ
กับงานวิชาชีพของเภสัชกรรมของเรานะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ
ไม่ได้มีสรรพคุณในการลดความอ้วน
สวัสดีครับ
ขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ
จริงๆแล้วนะครับไม่ได้มีสรรพคุณในการลด
ไป